อีกครั้งครับ อีกครั้ง กลับมาอีกครั้งครับ ที่ผาซ่อนแก้วครับ
อีก 200 เมตรชิดซ้าย
วันนี้มาอากาศดีครับ
โอ้ย แวะรับหลังเมียนะเนาะ
โชคดีของอีเจ็บเดี๋ยวเปิด
เออ นางไงก็เคยเปิดไอ้เฒ่ามาเนี่ย
พาน้องกิฟมาเที่ยว
ไอ้กำปอบไปเนาะ
ชิดซ้าย
กูจอดรองเท้าเลยเขาบอกเปิดเอ้ย
โอ้ รถตู้ต่อเนื่องเลยครับ น่าจะเป็นขบวนท่องเที่ยว นครเทศบาลเพชรบูรณ์ครับ มาเที่ยวครับ
ท่องเที่ยว
นำเที่ยว
อีก 600 เมตรเบี่ยงขวาเล็กน้อย
ก็
ผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่มา
ไปขึ้น
ถ่าย
ภาพบรรยากาศที่ผาซ่อนแก้วให้ชมครับ นี่คือวิวด้านล่างครับ วันนี้หมอก ไม่แน่ใจว่าหมอกควันหรือว่าหมอก <laughs> น่าจะเป็นหมอกควันครับ
ไว้พอมืดเลยเนาะ
เดี๋ยวเข้าไปชมบรรยากาศใกล้ๆ กันครับ
เฮ้ยเนาะ
ถ่ายภาพหน่อยครับ
ไปที่ไอ
เพจอะไรเนาะ
เพจโฟโต้
โฟโต้ 99 มั้ง โฟโต้อะไรนะครับ
สบายดีโฟโต้
สบายดีโฟโต้นะ อ๋อ
สบายดี
เดี๋ยวเข้าไปชมภาพกันนะครับ
เป็นเพจ
เป็นเพจที่เขาจะ
ของเฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊กโฟโต้สบายดี ด้านบนเป็นรีสอร์ทนะครับ บ้านปู่เขาค้อ
เบี่ยงขวาเล็กน้อย
ขึ้นมาข้างบนกันแล้วนะครับ
ที่จอดรถพาร์กิ้งก็เสีย
อีก 200 เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
ครับ
เสีย 30 บาท ค่าจอด 20 มอเตอร์ไซค์
เพราะว่าวันนี้ฝนไม่ตกเดินได้ สบายมาก
รถยนต์ 30 บาท
นะครับ เดี๋ยวเข้าไปจอดด้านในกันครับ แดดพอดีพี่น้องครับ มาถึงแล้วครับ ด้านหลังครับ ถอดรองเท้าให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เป็นบรรยากาศนะครับ มาถึงแล้วครับ วัดผาซ่อนแก้วนะครับ เป็นบรรยากาศรอบๆ นะครับ นี่ ด้านหลังครับ องค์พระพุทธรูปนะ องค์ใหญ่ สวยมากๆ ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งไกลๆ กันนะครับ ให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆ ก่อนนะครับ นี่แหละพี่น้อง ไป เดี๋ยวไปชมด้านบนกันนะครับ มาถึงวิวอีกด้านหนึ่งนะครับ ตอนนี้นกยูงกำลังรำแพนครับ ส่งเสียงเป็นช่วงๆ นะครับ นี่ให้ไปเบิ่งบรรยากาศใกล้ๆ ครับ เพิ่นออกมาแผ่สยาย สวยงามครับ นกยูงครับ นะเมื่อสักครู่มันส่งเสียงนะครับแกวกก็แกวกอยู่นะครับ มีคุณผู้ชมไปนั่งชมอยู่ใกล้ๆอยู่นะครับ หันมาแล้วหันมาแล้วพี่น้อง โอ้โหสวยงามครับ น่าเป็น บรรยากาศอีก บรรยากาศหนึ่งนะครับ ซูมให้พี่น้องได้เบิ่งกัน เป็นยังไงบ้างนะครับน้องกิฟเป็นยังไงบ้างเสียงครับ ส่งเสียงห้องล่ะ น้องกิฟกับ
น้องกิ๊บบอกว่า
คุณแม่ จังไดน้องกิฟ
บรรยากาศดีมากค่ะวัดก็สวย
ครับ ครับ
ค่ะ
ฮะ น้องกิฟที่เราเอาสู่ฟังแหน่เป็นยังไงครับ มาเป็นครั้งแรกนะครับ อ๋อกำลังชมผู้บ่าวอยู่ทั้งผุนนะฮะ
มาเป็นครั้งแรก บรรยากาศสวยดีมาก
ครับ ดีมากนะครับ ก็คงสิบ่ต้องย่างขึ้นถึงกลางเทิงพี่น้องครับ ฝนรินๆมาอีกรอบนึงแล้วครับ จ้า อันนี้มีเสียงเครื่องตัดหญ้าเข้ามาเป็นระลอกพี่น้องครับ วิวสวยงามครับนี่ จุดชมวิวครับ เท้ามุมนะครับ มีพี่น้องเฮามาท่องเที่ยวกันหลายนะครับ มาถ่ายรูปเก็บภาพความประทับใจความสวยงาม ความยิ่งใหญ่อลังการนะครับของวัดผาซ่อนแก้วนะครับ อากาศดีครับมื้อนี้ ฝนเริ่มจะลงเม็ดแล้วนะครับ บรรยากาศครับวิวทิวทัศน์ครับ ของวัดผาซ่อนแก้วครับ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้อง สุผู้สุคนครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่อง บุญหลายสายยาวนะครับ เดี๋ยวไปชมภาพนิ่งครับ มากับทางผู้ใดแน่นะครับมื้อนี้
เป็นบุญหลายที่ได้ฮัก เป็นบุญมากๆที่ได้เคียงคู่บุญวาสนา มีบุญมาซอยอยู่ บุญคำบุญสู่จังได้ฮักกันมั่นแก่น บุญสร้างบุญก่อ บุญต่อทางฮักมั่นคง บุญนำบุญส่ง
ครับ หลังจากที่ชมครับ ความสวยงามของวัดนะครับ เป็นที่เรียบร้อยครับ เดินทางกลับรถนะครับ นี่ฮะ บรรยากาศครับ มาที่ลานจอดรถนะครับ โอ้ บักม่วงเต็มคันรถเลยพี่น้อง ขายบักม่วงครับ ของที่ระลึกนะครับ บ่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าอาภรณ์ มากมายหลากหลายครับ วันนี้มากับพระเดชพระคุณท่านนะครับ เดินทางมาจากสหรัฐอเมริกาครับผม
ชั้นแรกยัง
ชั้นแรกก็ต้องไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
ครับ เดินทางกลับครับ ทริปสั้นๆ นะครับ ชมบรรยากาศ ชมความสวยงามครับ วัดผาซ่อนแก้วนะครับ อ่ะ ไปจ่ายเงินที่จอดรถพี่น้อง 30 บาทครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ กดไลค์ กด Subscribe กันด้วย ขอบคุณหลายๆ นะครับ
บุญค้ำบุญชู จั่งได้ฮักกันมั่นแก่น บุญสร้างบุญก่อ บุญต่อทางฮักมั่นคง บุญนำบุญส่ง ซื่อตรงจนสุดสายแนน บุญมีบุญโฮม โจมฮักเฮาเหนียวแน่น สร้างสมบุญไว้เด้อแฟน ฮักกันมั่นแก่น บ่มีเสื่อมคลาย